คนชอบถามว่าเวลาผมมาเที่ยวญี่ปุ่นทุกเดือน บางเดือนก็มา 2 ครั้งเนี่ยมาทำอะไรคำตอบคือไม่ทำอะไรจะนั่งนั่งนอนนอนกินนะฮะนี้เพื่อนพามากินร้านเทมปุระที่แปลกมากวัฒนธรรมของร้านนี้ก็คือเขาจะทิ้งหอยลงบนพื้นเลยแบบเขาเรียกว่าร้านเทมปุระทิ้งหอย
แล้วก็ วันนี้ วัฒ นี้
เสร็จปุ๊บจะพาไปนั่งร้านกาแฟชื่อว่าบรุกลินนะฮะเป็นร้านที่ผมชอบไปนั่งแช่แล้วก็นั่งตัดคลิปทำงานอามาเริ่มกันเลย
หอย Where are we going?
Tempura.
Tempura? What is this for? Hmm?
I give you
What is it?
Gongcha free.
Wow!
And no limit. You can order big size, topping free.
No. Anything. Thank you.
ระหว่างทางที่เดินไปกินเพื่อนก็หยิบอันนี้มาให้นะคือคูปองกงฉาฟรีเราอ่ะชอบกินกงฉากันมากคูปองเอาไปแลก
มัน คือ อันนี้คือ
drink ฟรีได้เลยนะ มีเพื่อนดีนี่มันเลิศจริงๆ ระหว่างทางก็คือเดินไปผ่านทาคาชิยาม่าพอดีนะเลยรู้สึกว่าอยากซื้อมัทฉะ
ก็เลย
stick คือไม่ได้อยากซื้อมัทฉะปกตินะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่บ้านประมาณ 20-30 กระปุกกินไม่ทัน แต่ว่าก็อยากได้แบบ stick เพราะว่ามันชงกินง่ายพกไปนู่นไปนี่ได้นะก็เลยไปแวะร้านอิปโปโดะซะหน่อย
ก็เลย เธอฉันจะบอกว่าของเยอะมากเยอะจนงงเลยอะ
และอัปเดตวันนี้นะวันที่ลงคลิปนี้เลยก็คือเขาให้ซื้อได้ 3 อย่างแล้วนะปกติจะจำกัดแค่คนละ1เท่านั้นคือซื้อได้ชนิดละ
ปก ตอนนี้
1 แต่รวมกันแล้วได้ 3 ชิ้นส่วนตัวแล้วผมก็ไม่เอาเป็นมัทฉะผงแล้วขอกลับไปกินของที่อยู่ที่บ้านให้หมดก่อนนะ
แต่ส่วน เดี๋ยวละ
ไม่รู้ว่าปีหน้าจะหมดหรือเปล่าเนี่ย มัทฉะ stick นี่คือบอกเลยนะว่าอร่อยมากๆ มันเป็นเกรดเดียวกับมัทฉะตัวที่ 3 จากล่างสุดของอิปโปโดะนะมันถูกปากมากแค่เขย่าเขย่าก็กินได้แล้วนะฮะเราทำรีวิวไว้อยู่นะหันไปข้างๆอิปโปโดะก็จะเจอฟูกุจูเอ็นนะครับแบรนด์นี้ชอบมาก
ซึ่ง
แต่ผมชอบที่มันเป็นกระปุกสีดำวันนี้ไม่เห็นนะอัปเดตราคาล่าสุดกระปุกนั้นจะ 2,160 เยนมั้งแต่ก็อย่างว่านะจะไม่ซื้อนะฮะจะซื้อแบบ stick เท่านั้นแต่ไม่เคยลองมัทฉะ stick ของฟูกุจูเอ็นนะแต่คิดว่าน่าจะอร่อยนะเพราะว่าส่วนตัวแล้วอ่ะทุกอันของนางอร่อยใครอยากรู้พิกัดร้านมัทฉะเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะฮะจะทำแบบละเอียดให้ดูถ่ายมาละจากทาคาชิยามะมาเสร็จปุ๊บก็เดินต่ออีกหน่อยนะฮะแดดร้อนมากเธออย่าลืมพัดลมกันนะอ่ะถึงแล้วครับร้านนี้เป็นแบบ
หมดเลย ออก
cash only เท่านั้นนะจ๊ะใครจะมาต้องเตรียมเงินสดมานะที่ญี่ปุ่นดีอ่ะใครอยากกินถูกๆให้มาช่วงเวลาเที่ยงนะฮะเขาจะมี
นะ
lunch menu ทุกร้านเลยวัฒนธรรมแปลกๆของร้านนี้ก็คือทุกคนเห็นบนพื้นไหมที่สีขาวๆนั่นไม่ใช่ลายนะจ๊ะนั่นคือเปลือกหอยคือร้านเนี้ยเขาจะเสิร์ฟพร้อมซุปหอยแล้วพอกินเนื้อหอยเสร็จก็เอาเปลือกทิ้งลงบนพื้นเลยฉันก็คือช็อกนะแบบเอ้ยญี่ปุ่นเขาทำกันแบบนี้เลยเหรอคือถ้าเป็นที่จีนหรือฮ่องกงอะไรเงี้ยอาจจะไม่แปลกใจเท่าไหร่ก็นะมันก็เป็นกิมมิคของทางร้านอะเนาะผมสั่งเซตนี้นะฮะ
วัด นั่นน่ะ แต่
1,000 เยนเท่านั้นเองแล้วผมก็ขอเพิ่มท็อปปิ้งเป็นเมนไตโกะด้วยอันหนึ่งเพราะว่าชอบกินมากรออาหารไม่นานก็มาแล้วนะครับ
แล้ว
นี่จานใหญ่มากเธอ 1,000 เยนน่ะโคตรถูกส่วนจุนก็สั่งเป็น
เลยอะ
lunch set เหมือนกันนะ
ถูก
ราคาถูกแล้วก็ให้เยอะมากแล้วก็ถ่ายรูปสวยมากที่ผมสั่งเนี่ยก็จะมีทั้งปลาทั้งกุ้งแล้วก็พืชผักทั้งหลาย
ด้วย
อร่อยทุกอันเลย นี่เพื่อนผมมันทำให้ดูเอาโยนลงบนพื้นได้เลย <laughs> ไหนขอลองบ้างสิโชว์ปล่อยลงไปเลยนะฮะเป็น
ก็
experience ที่แบบแปลกๆดีเหมือนกัน กินเสร็จแล้วไปร้านมัทฉะกันต่อนะฮะจริงผมไม่ค่อยไปกินตามรีวิวอะไรนะ
เอา
ผมจะเป็นประเภทที่แบบเราอยู่ตรงไหนก็ search เอาเลย อย่างอันเนี้ยก็คือ
เลยอะ
search ในร้านเทมปุระเมื่อกี้เลยอะว่ามัทฉะ store แล้วแบบก็ดูคะแนนตามดาวดูอะไรเงี้ยเออร้านนี้ดูสวยน่าไปก็เดินไปกันเลยรู้สึกไม่ค่อยไปร้านที่คนเขารีวิวกันเยอะเท่าไหร่เพราะว่าขี้เกียจต่อคิวครับแล้วก็เป็นคนชอบค้นหาร้านอะไรใหม่ๆด้วยดูดิหน้าร้านไอติมน่ากินมาก
แล้ว รู้สึก แล้ว อู้
แต่ว่าเราจะสั่งเป็นมัทฉะ pure แล้วก็มัทฉะลาเต้นะฮะ
煎茶のアイス。
อันนี้ผมแอบส่องดูคือเขาเป็นเหมือนชงมาแล้วมัทฉะที่ตีเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ขวดบีบ
เป็น
ตอนเขาทำก็คือแค่เอานมใส่แล้วก็บีบมัทฉะที่ตีไว้อะข้างบนนะจริงๆมันมีดราม่าที่ต่างประเทศด้วยนะว่าบางร้านเขาทำแบบว่าทำไมไม่ตีสดสดใหม่ๆอะคือเอาจริงคือที่ญี่ปุ่นก็ทำแบบนี้แหละ
จริงๆเนี่ย
แต่ส่วนตัวผมว่าที่ญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยจริงจังเหมือนที่ไทยคือที่ไทยอะร้านมัทฉะคือซีเรียสมากที่ญี่ปุ่นคือแบบชิลๆเลยไม่ได้แบบเจาะลึก
เนาะ ไม่
specialty อะไรขนาดนั้นเลย ส่วนตัวร้านนี้ให้ตัว clear เนี่ยรสชาติโอเคนะ สดชื่น เขียวๆ หอมๆ ไม่ขมไม่ฝาด รสชาติกินได้ feel แบบเขียวหญ้าๆนิดๆ แต่เป็นในทางที่ดีนะ สดชื่นส่วนมัทฉะลาเต้นี้เอาจริงเหมือนกินนมเฉยๆอะไม่ค่อยรู้สึกถึงมัทฉะเท่าไหร่พูดตามความรู้สึกของตัวเองนะครับ
ส่วน อันนี้
ก่อนที่เพื่อนจะแยกย้ายไปทำงานนะฮะ ก็ขอแวะเลอลาโบซะหน่อย ในห้างทาคาชิมายะนี่แหละ จะบอกว่าซื้อที่ญี่ปุ่นเนี่ยถูกนะ ปกติก็คือราคาถูกกว่าอยู่แล้วแล้วไปทำบัตรส่วนลด
แล้ว
5%สำหรับนักท่องเที่ยวได้ด้วย แล้วก็ไปทำ VAT refund ได้อีกส่วนตัวมี
อีก
Another 13 แล้ว แล้วก็มัทฉะแล้ว ก็เลยลองมาดมตัวอื่นด้วยนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ซื้อนะฮะ เพราะว่าไม่ได้มีกลิ่นไหนถูกใจเหมือน 2กลิ่นที่ซื้อมาแล้วผมก็เช่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าจากแอป
แล้ว
Loop นะครับเพื่อที่จะไปร้านกาแฟต่อข้อดีของสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยก็คือเราไม่ต้องขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงคือเราสามารถไปได้เลยอย่างรวดเร็ว
ข้อดี
จุดจอดของแอป Loop นี่ก็คือมีทั่วเมืองจริงๆ แทบจะทุก 200 เมตรก็คือเจอ ใครอยากมาใช้แอป Loop ก็ลงไปดูรีวิวที่ผมทำคลิปไว้ได้นะ ร้านที่พามาวันนี้ชื่อว่า Brooklyn Coffee Roasting Company นะเขามีสาขาที่ผมชอบไปอยู่ที่คิตาฮามะคิตาฮามะเนี่ยมันจะเป็นแบบติดแม่น้ำนะครับ
นะฮะ ด้วย
แล้วก็วิวดีมากๆ แต่ว่าสาขาเนี่ยก็อยู่ในโซนนัมบะนะ ก็เดินทางง่ายหน่อยจริงๆมันอยู่ติดกับร้านเทมปุระเมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้คือเดินไปส่งเพื่อนขึ้นรถไฟก่อนเนาะ
จริง แต่ว่า
เราก็เลยต้องกลับไปแถวทาคาชิยามะก่อน vibe ของร้านเนี่ยมันจะแบบเท่ๆแล้วก็แบบเจาะลึกเรื่องกาแฟมาก เขาทำกาแฟดีเลยนะ แบบดีอร่อยแบบจริงจังมากจริงผมสั่งเป็นลาเต้
ผม
oat milk นะนมโอ๊ตที่เขาใช้อ่ะมันเป็นรูปไก่เว้ย
ฮะ
แบบคนใส่มาสคอตรูปไก่อ่ะไม่รู้ว่าทุกคนเคยเห็นไหม
แบบ
แล้วนี่ก็คือบรรยากาศในร้านนะครับ ร้านเขาจะเป็นแบบชิคๆสามารถมานั่งทำงานได้มีปลั๊กไฟให้
แบบ
แล้วก็ร้านใหญ่มากทุกคนเลือกนั่งได้เต็มที่เลยนะฮะ ตอนแรกจริงๆก็อยากนั่งตรงนี้แต่ว่ามันแสบตาไปนิดนึงอ๋อลืมบอกเนี่ยคือถ้าเดินเข้าไปจนสุดร้านนะฮะมันจะมีอีกร้านหนึ่งอยู่ข้างในนะฮะก็คือเป็นเครือเดียวกันนี่แหละเป็นร้านขนมชื่อว่า
ชื่อว่า
Wix Cup นะครับซึ่งผมอ่ะก็ซื้อเป็น carrot cake มาเธอมันอร่อยมากเป็นหนึ่งใน carrot cake ที่รู้สึกว่าอร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมาเนื้อมันชุ่มฉ่ำมากแล้วครีมชีสก็คือดีมากใครมาต้องกินนะขอเวลาพักดูหนังจีนนิดนึงนะฮะก่อนที่จะนั่งตัดคือเอาจริงนะผมใช้ชีวิตแบบเดินทางตลอดเวลาเนาะไม่ค่อยอยู่ไทยรายได้ส่วนใหญ่ของผมเนี่ยก็คือมาจากการทำช่องนะฮะผมอ่ะเป็นสจวตเนาะแล้วก็กำลังจะถอดปีกแล้วแล้วก็ทำร้านกาแฟด้วยนะฮะชื่อว่า
มา นะ คลิป
Bigger and Bitter ทำร้านน้ำส้มชื่อว่าส้มน้ำส้มเนื้อแล้วรายได้หลักที่แบบจับพลัดจับผลูมาได้ทำก็คือมาจาก
แล้ว
TikTok นะคือเยอะมากจนแบบผมสามารถใช้ชีวิตที่ไหนก็ได้ในโลกนะฮะแล้วก็ทำงานออนไลน์ไป
นะฮะ
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะที่ดูคอนเทนต์ผมแล้วก็ติดตามผมรวมทั้งที่ช่วยอุดหนุนของที่ผมรีวิวทั้งหลายด้วยนะใช้เวลานั่งตัดคลิปอยู่ประมาณ
ผม
2-3 ชั่วโมงนะฮะก็ คิดว่าเหนื่อยมากแล้วเดี๋ยวขอกลับเอาของไปเก็บแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมจะเช่าเป็นจักรยานแทนนะฮะข้อดีของการใช้จักรยานเนี่ยก็คือมันเป็นจักรยานไฟฟ้า
ก่อน
คือเอาจริงมันแทบไม่ต้องออกแรงเลยอะแค่เราถีบไปปุ๊บมันจะมีแรงมาช่วยส่งตลอดเลย แล้วการที่เราใช้จักรยานอะทำให้เราสามารถขับบนทางเท้าได้ ถ้าเป็นสกูตเตอร์เนี่ยต้องอยู่บนถนนเท่านั้นนะฮะ
ถ้า
ถ้าคือขี่บนทางเท้าก็คือตำรวจมาเห็นนี่โดนปรับนะ แต่ว่าจักรยานเนี่ยจะมีความคล่องตัวมากกว่า คือขับบนทางเท้าได้แบบสบายใจก็คือสะพานลอยของที่ญี่ปุ่นนะฮะเขาจะทำเป็นทางแบบนี้เพื่อให้จักรยานสามารถขึ้นได้
ก็เลยนะ
มันสูงนะ
มัน
แต่ว่าผมสามารถปั่นขึ้นได้นะ เพราะว่ามันมีแรงจากมอเตอร์ช่วยตลอดเลย ตอนนี้เริ่มออกมาแถวโซนบ้านเพื่อนแล้วนะ โซนนี้เนี่ยไม่ค่อยมี
นะฮะ
loop เท่าไหร่ ก็เลยจะต้องจอดไกลหน่อยนะฮะ มันจะเป็นแบบจอดแถวสถานีรถไฟแล้วก็เดินต่อไปที่บ้านเพื่อน โดยใช้เวลาเดินประมาณ 7 นาทีแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโซนในเมืองแบบ
แต่นะครับ
city center แบบนัมบะอะไรเงี้ย คือแทบทุก100 เมตรก็คือมีที่จอดจักรยานที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีล็อกข้างหลังแบบนี้ด้วยนะ
ลูปนะ
เห็นไหมที่เรามือมันจะเป็นตัวไว้ขัดกับล้อนะซึ่งที่ไทยจะไม่ค่อยเห็นเนาะ
กดอะ ฮะ
คือถ้าใครมาใช้เนี่ยอาจจะงงๆหน่อยตอนแรกบ้านเก็บของเสร็จก็ไปแช่น้ำออนเซ็นกันนะฮะ
กลับนะ
อันนี้เป็น feel เหมือนเซนโตะนะครับ ซึ่งราคาถูกมาก 600 เยนเท่านั้นค่อนข้างเก่านะฮะ
เอง
แต่ว่าราคาถูก แช่น้ำออกมาเสร็จก็คือถึงเวลาเพื่อนเลิกงานพอดีนะ ก็เลยชวนกันมากินมัตสึซึ่งตอนนี้ก็คือเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วอันนี้ผมก็บอกเพื่อนว่าให้กินสลัดให้หมดก่อน
ซึ่ง อันนะฮะ เพราะว่ามีการ
ศึกษามานะฮะ ถ้าเรากินผักไฟเบอร์อะไรก่อนกินข้าวมันจะลดโอกาสที่จะเกิด
มัน
sugar spike นะมีผลต่อการดูดซึมสารอาหารต่างๆ
ก็จะนะฮะ
การใช้พลังงานทั้งรวมถึงเรื่องของอินซูลินด้วยถ้าสนใจก็ลองไป
หลาย นะฮะ
search กันได้นะฮะคำว่ากินผักก่อนกินข้าว ที่ผมชอบกินเนี่ยผมจะสั่งเป็นเซตนะฮะ เป็นเนื้อย่างเปล่าๆแล้วก็เพิ่มท็อปปิ้งเป็นเนื้อที่อยู่ในซอส
แล้วเนาะ
ส่วนเพื่อนเนี่ยก็สั่งเป็นแฮมเบอร์กนะฮะ รสชาติอร่อยเลยอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะสั่งตามบ้าง กินเสร็จแล้วก็อย่าลืมเอาไปเก็บนะครับทำเหมือนโต๊ะคนจีนข้างๆนะฮะ
อย่า
เนี่ยคือนางสองคนกินเสร็จแล้วปุ๊บนางก็วางแล้วก็ออกไปเลย logic ง่ายๆนะทุกคนร้านไหนเนี่ยที่เราต้องเดินไปบริการตัวเองอะไปเอาอาหารมา
เลย ร้าน
หมายความว่าร้านนั้นอะเราก็ต้องเอาไปเก็บที่ไทยก็เหมือนกันนะครับแบบ
เอง
KFC อะไรอย่างเงี้ยเราเดินไปเอาไก่มาเองใช่ปะถึงเวลาปุ๊บเราก็ต้องเอาถาดไปเก็บเองนะฮะ
ที่เรา
ส่วนถ้าเขามีพนักงานมาเก็บให้เนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งจริงๆแล้วที่เขามีพนักงานมาให้เนี่ยเพราะว่าคนส่วนใหญ่มันไม่ค่อยเก็บหรือเปล่าวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ
หนึ่ง
one day vlog ที่ OSAKA ของผมคลิปต่อไปเนี่ยจะทำ
เดี๋ยวนะ
vlog เหมือนเดิมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะพาไปซื้อมัทฉะในเมืองนะฮะในห้างจะรีบตัดแล้วก็รีบลงให้นะ
เดี๋ยว
ใครชอบคลิป vlog ยาวๆแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกกันข้างล่างหน่อยนะ จะได้ทำอีกแต่ว่าถ้ารู้สึกเวียนหัวจาก Rayban Meta ก็บอกนะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเคนนี่ที่ชอบเที่ยวญี่ปุ่นครับ